สวัสดีครับกลับพบกับผมแวนแอดมินจากเพจวิศวกรสอนลงทุนในรายการเล่าให้ฟัน EP นี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับทิศทางของ FED ที่จะเกิดขึ้นเงินเฟ้อในอนาคต หรือแม้กระทั่งว่ามันจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือเปล่า ผ่านไปแล้วครับ การประชุม FED ครั้งล่าสุดวันที่ 19 กันยายน ก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่ามีการลดดอกเบี้ย 0.25% จากทางกรรมการ FED โดยข้อที่พูดเรื่องของเศรษฐกิจอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็มีการเรียกว่าการจ้างงานที่ค่อนข้างตกต่ำเมื่อเทียบกับอดีต การลดดอกเบี้ยมาเนี่ยมันมีความเสี่ยงไหม จริงๆอ่ะถ้าเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเดียวเนี่ยการลดดอกเบี้ยมันจะมาช่วย ปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนเนาะเพราะว่าอย่างตัว FED เองเนี่ยเขาทำหน้าที่เรื่องของการดูแลเงินเฟ้อเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจก็จริง แต่ว่าทางรัฐบาลกลางนำโดยทรัมป์เนี่ยเขาก็มีการทำนโยบาย เรียกว่าการค้ากับโลก โดยมีความ aggressive หน่อยก็คือไปเรื่องของการขึ้นกำแพงภาษี ซึ่งการขึ้นกำแพงภาษีต่อการนำเข้าสินค้าไปที่สหรัฐเนี่ยมันเลยทำให้มีโอกาสที่ต้นทุนวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะสูงขึ้น และไปทำให้เงินเฟ้อในอนาคตของอเมริกาเนี่ยสูงขึ้นได้ แล้วการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะส่งผลยังไง 1. โดยหลักการปกติเนี่ยการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลาง ก็จะทำให้สภาพคล่องในระบบเนี่ยมันสูงขึ้น คล้ายๆว่าภาระดอกเบี้ยเนี่ยมันลดลง คนมีเงินเหลือมากขึ้นเนี่ยจากการจ่ายดอกเบี้ยลดที่ลดลงหรือบริษัทเอกชนเนี่ยก็จะมีเงินเหลือมากขึ้นทำให้การหมุนของเงินสภาพคล่องต่างๆในระบบเศรษฐกิจมันน่าจะดีขึ้น อันนี้ตามหลักการเนาะทีนี้ไอการที่มันหมุนดีขึ้น เงินหมุนเยอะขึ้นเนี่ยมันจะไปส่งผล ทำให้ตัวเลขหนึ่งทางเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะกระเตื้องสูงขึ้นได้ ก็คืออัตราเงินเฟ้อของประเทศ อย่างอเมริกาก็ใช้ CPI PPI PCE ในการวัดว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเงินเฟ้ออเมริกาถ้าเทียบกันแล้วนะครับยังสูงกว่าไทยประมาณ 1 กว่าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยเงินเฟ้อต่ำ 1% แต่ประเทศอเมริกาเนี่ยอยู่ประมาณ 2 กว่าเปอร์เซ็นต์ การลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ยแหละ มันเลยมีโอกาสที่ทำให้เงินเฟ้อที่มันอยู่ตรงเนี่ย2กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะกระเตื้องขึ้นได้ ผนวกกับการที่รัฐบาลอเมริกาอย่างทรัมป์เนี่ยเขาขึ้นกำแพงภาษีทำให้พวกวัตถุดิบต่างๆมันอาจจะแพงขึ้น แล้วการที่วัตถุดิบมันแพงขึ้นเนี่ยมันก็ส่งไปที่เงินเฟ้อโดยตรงอยู่แล้ว เพราะว่ามันทำให้ประชากรต้องใช้เงินมากขึ้น ทีนี้นี่คือปัจจุบันแล้วมันจะเป็นยังไงจะลดดอกเบี้ยได้ไหมหรือว่าจะเกิดเงินเฟ้อก่อนหรือเปล่า จะเกิดเศรษฐกิจถดถอยก่อนหรือเปล่า ถ้าไม่ลดดอกเบี้ยอย่างเงี้ยเราต้องลองเปรียบเทียบช่วงไทม์ไลน์คล้ายๆกันเลยนะ ก็คือประมาณอเมริกาช่วง 1970 ถึง 1980 ช่วงนั้นเนี่ยอเมริกานำโดยนิกสัน 1971 ซึ่งเขาเป็นประธานาธิบดีต่อจากทาง JFK ที่ถูกสังหารนะครับ เขาประกาศที่จะยุติ Bretton Woods System ที่เงินดอลลาร์จะต้องถูก back โดยทองคำ มันมีการคาดหวังว่าเงินเฟ้อจะพุ่งขึ้นอย่างมากมหาศาลเลย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเงินเฟ้อมันก็กระเตื้องขึ้นนิดหน่อย ราคาทองคำก็พุ่งขึ้น แต่ว่าประเทศอเมริกาก็ยังไม่ได้มีเงินเฟ้อมากขนาดนั้น ก็เป็นช่วงที่นิกสันไปคุยกับทางซาอุดิอาระเบีย ที่จะให้เงินดอลลาร์ต้องถูกซื้อขายเป็นเงินสกุลหลักของการซื้อขายน้ำมัน เพื่อแลกกับการที่จะดูแลเรื่องของความปลอดภัยมั่นคงเทคโนโลยีต่างๆให้กับซาอุ แม้ว่ามีการทำปิโตรดอลลาร์โดยการคุยกับทางซาอุดิอาระเบียแล้วเนี่ยมันก็เกิดมีความวุ่นวายในตะวันออกกลาง มีการยุติการผลิตน้ำมัน คือหมายถึงว่าลดการผลิตน้ำมันเนี่ยให้มันลดลงทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้น และราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นนั้น ก็เลยส่งผลมาเป็นต้นทุนการผลิตในอเมริกาที่สูงขึ้นทำให้เงินเฟ้อในอเมริกาเนี่ยพุ่งขึ้นตั้งแต่ประมาณ 1975 1976 เป็นต้นมา และไปพีคที่ 1980 ที่ประมาณ 10 เกือบ 20% ทำให้ Federal Reserve ณ ตอนนั้น พอล วอลเกอร์เป็นประธาน FED จะต้องขึ้นดอกเบี้ยแบบรวดเร็วเลย ขึ้นไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ทำให้เศรษฐกิจอเมริกาถดถอยแล้วก็ตกต่ำต่อมา แต่ก็สามารถที่จะหยุดไม่ให้เงินเฟ้อในอเมริกาพุ่งขึ้นไปถึงระดับ 50% 100% ได้ อันนั้นคือเหตุการณ์ในอดีต 10 ปีนั้น อเมริกาปัจจุบันเนี่ยเรามองตั้งแต่ 2020 เป็นต้นมา จนถึง 2030 10 ปีเหมือนกัน อเมริกาเจอเงินเฟ้อกระฉูดขึ้นมาช่วงหนึ่งประมาณ 9% CPI เนี่ยที่ปี 2022 ตอนที่มีสงครามรัสเซียยูเครนทำให้ราคาพลังงาน ราคาน้ำมันมันพุ่งขึ้น แล้วราคาพลังงานเหล่านั้นก็ลดลงทำให้เงินเฟ้อภาพรวมค่อยๆลดลง เพราะว่าอย่างอเมริกาเองเขาเริ่มผลิตน้ำมันและแก๊สธรรมชาติเองได้ด้วย เป็นเบอร์หนึ่งของโลกไม่เหมือนในปี 1970 1980 แหละ ในปีนี้เงินเฟ้อก็ยังอยู่ในระดับที่ประมาณจาก 9% นะฮะ 22 มาถึง 25 เนี่ยเหลือ 2 กว่าเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อที่ลดลงมาเนี่ยมันไม่ยอมลดลงมาอีก มันเหมือนมันติดค้างอยู่ เขาเรียกว่าเงินเฟ้อมันอยู่ในระดับที่ higher for longer แบบที่เขาพูดกันทำให้ FED เนี่ยตั้งแต่ปี 24 ยังไม่กล้าที่จะลดดอกเบี้ยแบบรวดเร็ว เพราะมองว่าถ้าลดดอกเบี้ยมา จะทำให้เงินเฟ้อที่มันค้างอยู่เนี่ยจะดีดตัวกลับแบบในอดีตได้ แต่ว่าปัจจุบันเองเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ว่าอย่างการจ้างงานในอเมริกาเริ่มลดลงแหละ คนเริ่มตกงาน เกิดการไล่ออกของบริษัทเทคมหาศาล เพราะว่ามี AI มาแย่งงานคน หรือใดๆก็แล้วแต่ ทำให้มีการกดดันจากประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็คือทรัมป์ FED ต้องลดดอกเบี้ย ถ้าไม่ลดคุณกำลังทำลายประเทศของคุณ FED วันนี้ก็เลยลดดอกเบี้ยไป 1 ครั้ง แต่ทีเนี้ยการลดดอกเบี้ย 1 ครั้งเนี่ยตลาดก็กำลังดูกันอยู่ว่าแล้วเงินเฟ้อมันจะดีดกลับหรือเปล่า ให้คาดการเลยสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะต้องติดตามจริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช่แค่นโยบายของ FED ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยอย่างเดียว แต่อาจจะต้องดูเรื่องของพลังงาน กับราคาอาหาร ราคาน้ำมันดิบเนี่ยวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ มันกระเตื้องสูงขึ้นไหม แก๊สธรรมชาติเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ มันสูงขึ้นไหม ราคาข้าวโพด อาหารสัตว์ต่างๆ ข้าวสาลีตรงนี้เป็นยังไง ราคาขนส่งทางเรือ ค่าระวางเรือเป็นยังไง แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตเลย เพื่อนๆจะเห็นอันนึงครับที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยพยายามทำเพื่อไม่ให้เงินเฟ้อของประเทศของเขามันพุ่งขึ้นไป ก็คือการที่เขาเข้ามาเป็นทูตสันติภาพของโลก คือเขาไปทั่วเลยฮะ ตั้งแต่รัสเซียยูเครน ตั้งแต่ในตะวันออกกลาง รวมถึงไทยเขมรด้วย สงครามทุกคนใจเย็นเราต้องยุติสงคราม อเมริกาได้อะไรจากการทำสิ่งนี้ นอกจากการที่ทรัมป์จะเคลมว่าเขาอยากจะได้ Nobel Prize เกี่ยวกับสาขาสันติภาพ ถ้าไม่มีสงครามใหญ่ๆในโลกเกิดขึ้น ราคาพลังงาน น้ำมันดิบ แก๊สธรรมชาติเนี่ยอย่างน้อย2ตัวเนี่ย จะไม่พุ่งสูงขึ้น ราคาอาหารเมื่อไม่มีการทำสงคราม การกักตุนต่างๆ ก็ย่อมไม่เพิ่มสูงขึ้น เงินเฟ้อสุดท้ายที่จะส่งต่อไปยังทุกประเทศทั่วโลก รวมถึงอเมริกาด้วยเนี่ยก็จะไม่เพิ่มสูงขึ้น อย่างรัสเซียยูเครนเนี่ยถ้ายุติกันได้ยูเครนยอมเสียพื้นที่บางส่วน อันไหนที่รัสเซียยึดได้ก็ให้เขาไป เพราะจะได้จบๆกันไป อย่างเงี้ยก็จะทำให้ราคาพลังงานไม่ได้ถูกปรับตัวสูงขึ้นในอนาคตอันใกล้ แต่ถ้าทำไม่ได้ อย่างตะวันออกกลางเนี่ยก็ยังไม่จบนะอิสราเอลกับทางกลุ่มตะวันออกกลางทั้งหลายเนี่ยก็ยังมีปัญหากันอยู่ มีการยิง มีการทำสงคราม มีการทำลายกันอยู่ ตรงนั้นเองเนี่ยถ้ายังไม่จบราคาพลังงานมันก็ยัง ไม่ลดลง เราคงเห็นทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นทั้งในเรื่องของ ความสัมพันธ์กับอเมริกายุโรปกับรัสเซีย ความสัมพันธ์กับอเมริกาที่เป็นคู่ค้าหลักกับจีน เพื่อให้ทุกอย่างมันสงบลง และทำให้มีช่องให้ FED กล้าลดดอกเบี้ยมากขึ้น เพราะสุดท้ายการลดดอกเบี้ยที่มากขึ้นก็ทำให้เศรษฐกิจดีทำให้ประชาชนยอมรับได้ว่านี่คือฝีมือของรัฐบาลของทรัมป์ อันนี้เป็นสิ่งที่คาดหวังได้นะครับว่าเขาจะทำแบบนี้ แล้วจะทำได้จริงไหม เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทรัมป์จะเป็นคนที่มีอำนาจที่สุดในโลกในการพูดใดๆก็แล้วแต่ มันก็เลยมีอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องติดตามในตุลาคมเนี่ยนะครับ คืออย่างที่พูดไปก่อนหน้ากำแพงภาษีเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เงินเฟ้อในอเมริกาจะสูงขึ้นได้ แต่ถ้าตุลาคมศาลอุทธรณ์ไม่ยอมรับที่ทรัมป์ขึ้น tariff โดยอำนาจประธานาธิบดี ก็คือมีการส่งต่อไปยังศาลฎีกาให้พิจารณาว่าโอเค การทำแบบนี้ของทรัมป์ไม่ถือว่าถูกกฎหมายดังนั้น tariff ที่ขึ้นมาทั้งหมดต้องไม่มีผล แบบเนี้ยก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อไม่เพิ่มสูงขึ้นเพราะกำแพงภาษีเนี่ยมันไม่มีผลและแต่ศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้วถ้าฝั่งทรัมป์ไม่ยอม ก็คงฎีกากันต่อก็คือต้องเป็นศาลสูงสุดแล้วก็พิจารณากันไปว่าตกลง tariff เนี่ยมันถูกหรือมันผิดกฎหมายตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่จะบอกเลยว่าถ้าทุกอย่างมันควบคุมได้ทรัมป์ก็จะได้ความชื่นชมจากประชาชนของเขาแต่ถ้าทุกอย่างมันควบคุมไม่ได้เงินเฟ้อมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากการลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ยทำให้เหมือนคล้ายๆ policy mistake คือทำให้เงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นจากพลังงานที่สูงขึ้นจากปัญหา geopolitics จากค่าแรงจากวัตถุดิบต่างๆที่สูงขึ้นเนี่ยเราอาจจะเห็นวิกฤตที่ใหญ่พอๆกับช่วง 1980 เลยก็ได้ช่วงที่อเมริกาเจอเงินเฟ้อระดับ 2 ดิจิตและอาจจะนำไปสู่สงครามใหญ่ที่เราเรียกกันว่า World War III เลยก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามนะครับว่าอเมริกาจะทำได้ไหมจะผ่านรูเข็มนี้ไปได้หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเป็นแค่เหตุการณ์ที่วางแผนไว้เพื่อให้เกิดเหตุการณ์ต่อๆไปตามที่เขาต้องการวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้หากเพื่อนๆได้รับประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยสวัสดีครับ
ถ้าเป็นพี่แวนพี่แวนอยากจะเลือกถืออะไรในช่วงนี้ เงินสดหุ้นทองคำคริปโต
ถ้าอยากก็คืออยากถือทองคำเพราะว่าขายไปหมดแหละถ้าเป็นตลาดหุ้นคงไม่ใช่หุ้นอเมริกาเพราะว่ามัน underperform มานานบางคนเนี่ยเขาลงทุนในพวกกองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยมันขายเป็นเงินสดไม่ได้เพราะเวลามันจำกัดอยู่ใช่ไหมแต่ต้องเริ่มสลับแล้วถ้าเป็น RMF ก็สลับเป็นตราสารเงินตราสารหนี้ได้ ถ้าเป็นไทย ESG ก็สลับเป็นตราสารหุ้นเป็นตราสารหนี้ได้บางคนบอกว่าถ้าซื้อวันนี้ก็รออีก20ปีข้างหน้าอันนี้ไม่เสี่ยงหรอกมันก็ขึ้นมันขึ้นตามสิ่งที่มันทำมาตลอดก็คือเป็น
อืม
สินทรัพย์ที่สามารถดูดซับเงินเฟ้อได้แต่ความเสี่ยงของทองคำวันนี้เลยก็คือมันดันมีความต้องการมากเกินไปเราเคยได้ยินไหมแบบแม่ค้าในตลาดเปิดพอร์ตเทรดออมทองกันแบบสนุกสนานมาก
อืม
คือมันมากเกินไปในสื่อกระแสหลักคือตัวสินทรัพย์ที่ไม่ได้ challenge ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมันดีอยู่แล้วทองคำอะ
อืม
แต่ timing อะมันอาจจะไม่ถูกดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่คนว่าจะสัดส่วนยังไงถ้าเขาจัดส่วนทองคำมาอยู่แล้วเนี่ย เช่น 15% ของพอร์ต 20% ของพอร์ตเนี่ย ก็จัดไปเพราะใน long term แล้วทองคำก็ขึ้นไปตามสินทรัพย์อื่นๆแหละ
อืม
แต่ถ้าเขาบอกว่าวันนี้จะขายทุกอย่าง มาซื้อทองคำ timing อาจจะไม่ใช่เพราะคุณซื้อวันนี้คุณจะรู้ได้ไงว่ามันจะไม่เหมือนปี 2011 2013 ที่มันลง 3,000 เหรียญมาที่ 1,500 เหรียญนะแล้วก็อยู่อย่างนั้นประมาณเกือบ10 ปีแล้วหลายคนก็จะเซ็งมาก แล้วก็จะบอกว่าไม่ซื้อแล้วก็มาซื้อตอนนี้
อืม
ไม่ซื้อตอนที่ 1,500 มาซื้อตอนนี้ อะไรแบบนี้